ไอโอ๊ตโอ๊ตขึ้น
ครับพี่
โอ๊ตขึ้น
ได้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 
เต้ยเห็น โอ้โหจัดเอ้ย
ปกติเลยปกติเลย
ไปไกลตีนเลยเฮียมายก ห่วย ฮะ เฮ้ยมองหน้า มองหน้าหน่อย
มันมีตัวแบบนี้
เฮีย
แต่มันไม่ยิงกันอ่ะมันวิ่งมายิงพวกเราอย่างเดียวเลย
ตายควายโอ้โหมึงลุมยิงกูได้แค่นี้เหรอ
มันถอน
มันถอนมันถอน
เร็วเร็วเร็วมันถอน มีเพื่อน
เข้าเลยเข้าเลย
มีเพื่อนอยู่นะ
พี่เกตระวังนะพี่
แล้ว ตาย
ตายหนึ่ง
ตาย
ตายสอง
หมดหมดเก็บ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 ให้หมดเลย
เออ
ผมไอไอศพนี้ผมเก็บให้นะศพนี้ผมเก็บให้นะ เอาผมได้ดีกว่า ถอนถอนหมดเลยพี่โอ๊ตคุมให้ก่อนโอ๊ตคุมให้ก่อน
ดีแล้วอ่ะโอ๊ตโอ๊ตดิเลยโอ๊ตดิเลย
เก็บของดิเร็ว
โอ๊ตเสียงเลย
แล้วแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วไอโอ๊ตไม่รอดไอโอ๊ตไม่รอดตรงเนี้ย เอ้าตายแล้วเหรอว่าหนุ่ม งงอะดิงงอะดิเอาไปออกงงทุกคนเออไปออกจากเกมด้วย ตายไป โอ้ย อ่า อ้าเหี้ยเอ้ย
ฉันน่าตายจัดเลย ถ้าตายเท่เลย หมดตีเลยนะ
ตาย แล้วปุ๊บอุ้ย แล้วปุ๊บ อ๋อ ตายแล้วปุ๊บ
พี่แกนพี่แกน
อะไรนะ
พี่แกนปิดไมค์พี่กินเหรอ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ย ตาย ตาย เอ้ย
โอ้ยเต็มเพื่อน
กูหลังเข้าอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้แม็กมอดอะแม็กเลีย ตายแจ๋ว ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า ตาย ตาย ตามมาอีก เพราะคนมันตึงอยู่แล้วอ่ะเออไอ้เหี้ยเอ้ย